ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Parkour Velocity เอาจริงๆ Parkour Velocity ข้อมูลใน Game มันก็มีค่อนข้างน้อยเลยนะ มันไม่ใช่พวกค่า status ที่มีผลต่อรูปแบบการเล่นเท่าไหร่ ตอนที่เราเจอคำว่า Parkour Velocity ครั้งแรก เราเจอมันกับ mod ใบนี้ มันเป็น mod ตระกูลพวก Drift ที่หาได้จากกลุ่มดาวรัว นอกจากนั้นก็จะมีไอเทมอีกแค่ประมาณ 2 หรือ 3 ชิ้นนั่นแหละ ที่ช่วยเพิ่มค่า Parkour Velocity ให้กับเรา Parkour Velocity หมายถึงอะไร พูดรวมๆมันก็จะหมายถึงพวกระยะทางในการกลิ้งหรือว่า Bullet Jump คือถ้าเรามีค่า Parkour Velocity มากขึ้น เวลาที่เรากลิ้งม้วนตัวหรือว่า Bullet Jump ระยะทางมันก็จะไกลกว่าปกตินั่นเอง แต่ว่าก็จะมีผู้เล่นบางคนบอกเหมือนกันนะว่า นอกจากระยะที่เพิ่มขึ้นแล้วยังรู้สึกว่ามันไวขึ้นด้วย ซึ่งตอนที่เราทดลองอะนะ เราเปรียบเทียบดูแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ไวขึ้นนะ แต่ระยะทางอะเพิ่มขึ้นแน่นอน หรือมันอาจจะเร็วขึ้น แต่สายตาเราอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่างหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวนะ เราว่ามันไม่ได้เพิ่มหรอก เพราะว่ามันจะมี mod อีกใบหนึ่งที่ใส่กับพาราซอนน่ะ ซึ่ง mod ใบนี้เขาจะบอกว่าถ้าเรา Mercy Kill ได้ เราก็จะได้รับ buff มันก็จะเป็น buff ที่เพิ่ม Parkour Speed จากที่ลองมาอันเนี้ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่าก่อนกับหลังใส่อ่ะแอนิเมชันมันเร็วขึ้นจริง ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับค่า Parkour Velocity กันไปแล้ว เอาจริงๆมันไม่ใช่ค่า status ที่สำคัญหรือว่ามีผลต่อรูปแบบการเล่นมากขนาดนั้น ทั้ง Game เนี่ยมันมีของอยู่แค่ประมาณ 3-4 อย่างเองที่ช่วยเพิ่มค่า Parkour Velocity ให้ แล้วก็อันเนี้ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่ตัว Game มีรายละเอียดบอกชัดเจนสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันจะมาจากผู้เล่นที่เขาไปทดลองแล้วก็บอกต่อๆกันมาอีกทีนึง ดังนั้นถ้าใครลองแล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะ ยินดีมากๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.